คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ เวลาที่เขาเห็นหน้าคุณ เขารู้สึกยังไงนะ อ่ะมาดู มาดูกันค่ะ เนาะไม่ว่าจะเห็นหน้า แบบ เห็นหน้าแบบตรงๆนะคะ face to face หรือเห็นหน้าผ่านรูปของคุณที่คุณโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียอ่ะมาดู ทำไมแบบมีอารมณ์แบบจี๊ดที่ใจทรมานที่ใจ ทรมานเป็นอะไรเห็นหน้าคุณแล้วแบบเขารู้สึกทุกข์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้ค่ะอาจจะเป็นแบบว่ามีสองประเด็นประเด็นนะ หนึ่งนะคะถ้าเกิดคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการ ไม่เข้าใจกันเนี่ยเขาคงรู้สึกแบบ ทำไมจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะหรือต่อให้ไม่ได้มีประเด็นนะคะอาจจะแบบว่าเขาอาจจะติด ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างที่มันทำให้เขายังขยับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการเดินทางมาหาคุณได้ไม่สะดวกเพราะว่า ได้เห็นแค่หน้าได้เห็นแค่รูปแล้วแบบมันมีความที่แบบจี๊ดที่ใจอะค่ะหรือถ้าไม่งั้นอีกในหนึ่งก็คือ ต่อให้ แบบว่าเขาอาจจะเจอเรื่อง ทุกข์เรื่องเหนื่อยเรื่องหนักมาเนี่ยค่ะการที่ได้เห็นหน้าคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขาฟื้นนะคะจากความสะดุดความบาดเจ็บบาดแผลหรือความไม่ได้ดั่งใจเหล่านั้นนะคะอืม บางคนเนาะ เอ่อมันมีฟีลนี้ด้วยค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของการที่เห็นหน้าคุณ ผ่านโซเชียลมีเดียนะ นะคะเขาคงรู้สึกว่าไม่อยากจะเห็นแค่หน้าผ่านโซเชียลมีเดีย อยากอยากที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเคียงข้างกันจะได้ไม่ต้องเหงากันอีกต่อไปนะคะหรือ โอเคเป็นการที่เห็นหน้าแบบ face to face เนี่ย เขารู้สึกว่าโลกนี้มันก็ไม่ได้แบบว่า อ้างว้างโดดเดี่ยวเมื่อได้เห็นคุณนะคะอืมมันอาจได้หลายประเด็นเหมือนกันเนาะขึ้นอยู่ว่าคุณกับเขาอะค่ะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะ เวลาที่เขาเห็นหน้าคุณเขารู้สึกยังไงนะ อ่าถ้าเป็นเคสที่ที่ห่างไกลกันเนาะ ตอนนี้ที่เขาเห็นคุณ ผ่านรูปที่คุณโพสต์ตามช่องทางต่างๆคือรู้สึกว่าคุณน่ะดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยนะเขาชื่นชมนะคะและนั่นก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเองก็อยากกลับมาดูแลตัวเองได้ดีเช่นกันหรือสองอีกในหนึ่งนะคะไม่ว่าจะ เอ่อเห็นแค่ผ่านรูปที่โพสต์ หรือเห็นกันจริงๆเนี่ยนะคะ มันมีภาพของคุณที่เขารู้สึกเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบอยากจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง เป็นคนที่ดูแลตัวเองและรักตัวเองได้นะคะ อืม ใครบางคนในที่นี้คุณดูแลตัวเองได้ดีนะนะคะ และเห็นหน้าคุณไม่ว่าผ่านตรงไหนก็ตามแต่ ผ่านรูปที่คุณโพสต์ หรือ การที่เห็นกันเนี่ยแหละ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะอ้ออีกในหนึ่ง แอบมีบางคนคิดเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ และเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า หรือคุณน่ะจะมีคนอื่นที่ใช่แล้วนะคะ บางเคสบางกรณีเนาะ คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องราวอุปสรรคกันมาก่อน มีความยากในความสัมพันธ์มาก่อนอ๋อมีหน้าถึงขึ้นมาในช่วงเซตแรกว่ามีความทุกข์มีความทรมานที่ได้เพียงแค่เห็นหน้านะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้กลับมาเป็นดังเดิม แต่กระนั้นก็ตามนะคะ ต่อให้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันยากก็ยังรู้สึก เห็นหน้าและอาจจะคิดถึงนะคะ หรือยังคงติดอยู่ในใจ หรือยังฝังใจอยู่ โอเค แล้วถ้าไม่ได้มีประเด็นกันละเขาก็มองว่าต่อให้รักครั้งเนี้ยอาจจะมีเรื่องที่เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง หรืออาจจะมีช่วงอุปสรรคกันบ้าง หรือช่วงเคมีไม่ตรงกันบ้างนะคะ แต่เขาก็อยากจะผ่านไปให้ได้ อยากให้คุณและเขาเนี่ยนะคะ ได้จับมือไปด้วยกัน และให้โอกาสกันและกันในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ อ่ะ เวลาที่เขาเห็นหน้าคุณ เขารู้สึกอย่างไร นะคะบ้าง เขาอยากที่จะเก็บคุณไว้นะคะ ซุกไว้ไม่ให้ไปไหน <laughs> เป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าที่ยังคงอยู่ในหัวใจอยู่เสมอนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คืออีกในหนึ่งก็คือ เขาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าภายภายใต้ใบหน้าของคุณเนี่ย ลึกๆในใจเนี่ย คุณคิดเหมือนเขาไหม คุณมีเขาในใจเหมือนกันหรือเปล่านะคะ และบางคนเนาะอาจจะแบบว่าเก็บเธอไว้ข้างในจนลึกสุดใจนะคะ แหมเพลงพี่ก้อง <laughs> ลึกสุดใจก็ว่า นะคะอาจจะแบบว่าอยากที่จะแสดงความรู้สึกลึกสุดใจให้คุณได้รับรู้นะคะ เห็นหน้าและกระตุ้น เนี่ยบางคนอาจจะอยากมาปรับสมดุล ปรับสมดุลในความสัมพันธ์นะนะคะ บางคนก็อยากที่จะปรับความเข้าใจ หรือถ้าไม่ได้มีเคสที่ห่างเหินกันเนาะ คุณน่ะเป็นอะไรที่มาคอยปรับ balance ให้กับชีวิตเขา เช่น เขาอาจจะเหนื่อยมาจากข้างนอก ภาระที่หนักอึ้ง ความเครียดต่างๆ เห็นหน้าคุณ เออ ใจฟู ดีต่อใจ เยียวยาใจ ทำให้ความรู้สึกเขา อารมณ์เขา มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะคะ อืม แล้วเหมือนบางคนนะ เห็น อุ๊ย ตายไพ่อย่าร่วงสิจ๊ะ เห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนมีแรงบันดาลใจอะนะคะ เหมือนมีไฟ คุณปลุกไฟในตัวเขาขึ้นมา มีแรงบันดาลใจ ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่ากลับมามีชีวิตชีวาเนาะ และไฟในตัวคุณอะมันส่งส่องประกายไปที่เขา ทำให้เขาอะอยากจะทำนู่นลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ ทำอะไรดีๆให้กับตัวเองนะคะ อืม และใครบางคนถ้าห่างเหินกันไปเนาะนะคะ เคสที่เคยผ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ยาก เขาคิดถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ เมื่อได้เห็นหน้าคุณ ไม่ได้เล่น Charms นะว่า อ่ะ เห็นหน้าคุณแล้วนะคะ เขารู้สึกยังไงเนาะ อุ้ยกุหลาบมาค่ะนะคะ อยากที่จะหยิบยื่นนะคะ ความรักความรู้สึกดี อยากจะมอบช่อดอกไม้ มอบช่อดอกกุหลาบให้คุณ หรือช่วงนี้คุณดูสดใสอ่ะ เออ นะคะ แล้วแบบว่าชวนให้ตกหลุมรักมากๆนะคะ เออ เห็นหน้าคุณแล้วรู้สึกยังไง รู้สึกดื่มด่ำความสุขและมีอารมณ์ลุ่มหลงมัวเมาด้วยนะ แก้ว แก้วเครื่องดื่ม นะคะ อารมณ์ลุ่มหลงมัวเมานะคะ บางคนก็อยากจะกระโดดเข้ามาหานะคะ กระโดดเป็นกระต่าย อ๋อ ใครเกิดปีกระต่าย ใครชอบกระต่าย อีกในหนึ่งกระต่ายลูกดกนะ บอกไว้ก่อน <laughs> บางคนอาจจะคิดถึง ถ้าเรามี เอ่อ ถ้าเรามีเบบีกันเป็นฝูง เป็นฝูง ก็คงจะดีสินะ เออ แล้วเห็นหน้าคุณรู้สึกไง คุณสดชื่นน่ะ คุณเหมือนเป็นดอกไม้แรกแย้มนะคะ ในหัวใจของเขาเนี่ยนะคะ อืม แล้วเห็นหน้าคุณรู้สึกยังไง ก็ happy อะสิคะ happy มีความสุขนะคะ แล้วฉันก็อยากจะมีเธออย่างนี้นะคะ have แปลว่ามีในทุกๆวันนะคะ เจ็ดวันต่อสัปดาห์ อ้อ week นะคะ มันมีคำพ้องเสียง weak นะคะ weak ถ้าเป็น E A K คือมีความรู้สึกอ่อนแอ ก็คงแบบว่า ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่อนแออยู่อะ การที่เขาได้เห็นคุณน่ะ เป็นอะไรรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกเข้มแข็งและดีต่อใจเนาะ แอบ แอบคิดเหมือนกันนะว่าคุณน่ะลืมเขาแล้วหรอ ลืมเขาได้อย่างไรนะคะ ยิ่งถ้าคุณตอนนี้สดใสดูเหมือนแบบ บางเคสที่ความสัมพันธ์มันสะดุดสะดุดเนาะ ดูแบบ เอ๊ะ ทำไมดูมีความสุขจัง นี่ลืมฉันได้อย่างไรเนี่ยนะคะ Really miss your voice คิดถึงเสียงคุณ บางคนบางกรณีเนาะ ไม่ได้คุยแบบได้ยินเสียงกันนานละนะคะ อาจจะคิดถึงเสียงคุณก็ได้